สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับเดือนนี้ก็จะประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูเป็นแนวพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone แบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าเลยจะมีเป็นพวกพี่หินต่างๆนะคะแล้วก็ Lucky Charm Stone ในสไตล์แบบฉบับของอาจารย์เลยสามารถไปติดตามดูได้นะคะใน playlist ด้านล่างอาจารย์จะกดแปะเอาไว้เลยคุณก็สามารถกดดูได้นะคะไล่ดูเป็นร้อยกว่า EP ได้เลยหรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กดเข้าไปใน playlist ที่ชื่อว่า Pick a Card Pick a Stone ก็ดูเพลินๆกันได้เลยนะคะเพราะเป็น timeless เปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูแบบดวงรายเดือนให้ continue ดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะคะฉะนั้นอาจารย์ขออนุญาตแจ้งทุกๆคลิปเลยว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมโดยกว้างนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งคุณเองต้องดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์นะคะฉะนั้นเราดูเป็นแค่แนวทางอย่างมีสติกันเลยดีกว่าค่ะเรามาเริ่มกันจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมเลยนะคะ ราศีมังกร จะได้ไพ่พระพิฆเนศอะไรบ้างคะ Spiritual practice Splendid สำหรับคลิปนี้นะคะหรือบางราศีนะต้องแจ้งก่อนว่าฝนตกนะคะเสียงฝนจะเข้ามาในคลิปค่อนข้างไวมากนะคะเพราะว่ากล้องนี้มันจะจับเสียงค่อนข้างไวนะฉะนั้นก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะถือว่าเป็นเสียงธรรมชาติแล้วกันนะคะทุกท่านผ่อนคลายไปในตัวแล้วกันเสียงฝน โอเคเรามาเริ่มดูกันเลย The Strength Temperance Six of Pentacles The Star Knight of Swords Page of Swords Queen of Pentacles Ace of Wands Six of Cups Five of Cups Ten of Wands and the last one Eight of Cups โอเคเดี๋ยวภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ จากที่อาจารย์เห็นนะคะพลังงานค่อนข้างชัดเจนมากว่าในเดือนนี้ของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะคะหรือว่ามันแปลว่าคุณค่อนข้างที่จะมีคนให้ความสนใจคุณค่อนข้างเยอะอาจจะแปลว่าคนให้เกียรติคุณมากขึ้นนะคะไม่ใช่เกลียดนะเกียรติยศนะมีคนให้เกียรติคนให้ความเคารพคุณมากขึ้นหรือว่าคุณเองอาจจะมีชื่อเสียงในด้านการทำงานก็ได้หรือว่าช่วงนี้จะเนื้อหอมนะก็แปลว่าอาจจะมีคนแอบชอบคุณมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณหรือเข้ามาจีบคุณหรือว่าช่วงนี้คุณไปไหนมาไหนเหมือนโดนจับตาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะแปลได้2มุมการจับตาเนี่ยอาจจะแปลว่า คุณอาจจะเพิ่งทำงานใหม่ในวงการนี้ที่คุณทำสายอาชีพนี้ อาจจะมีคนมาจับจ้องเล่นงานหรือเปล่า หรือว่าจับจ้องในเชิงที่แบบให้ความสนใจคุณว่าคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ หรือว่าเหมือนเป็นการพิสูจน์งานก็ได้นะคะ หรือเรียกว่าทดลองงานว่างั้นเถอะ หรือเป็นการจับจ้องอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ให้ความสนใจว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหม หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะไปในแนวโน้มทิศทางไหน ก็เหมือนมีคนลุ้นไปด้วยกับคุณประมาณนี้นะคะ ก็โดยภาพรวมจริงๆขึ้นในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วช่วงนี้คุณอาจารย์มองว่าคุณเองน่าจะมีแบบวาทศิลป์ที่ค่อนข้าง flow พูดอะไรคนก็จะเชื่อฟังคุณหรือว่าพูดแล้วมีน้ำหนักอะค่ะ เหมือนเปรียบเทียบฟังว่าคุณพูดหรือ present อะไร คนจะค่อนข้างโดนโน้มน้าวจากคำพูดของคุณที่มีเสน่ห์แล้วก็รวมถึง character ของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้ตัวเองต้องการที่จะทำให้ตัวเองดูหล่อดูสวยก็ได้นะคะ อาจจะมีฉีดนู่นฉีดนี่ทำศัลยกรรม หรือว่าแปลว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะเสริมสวยมากขึ้น หรือว่าดูแลตัวเองมากขึ้น เพื่ออยากให้ตัวเองดูดีในสังคมก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะต้องพบปะลูกค้าเข้าหาเพื่อนอะไรเงี้ยก็อยากให้ตัวเองดูดีประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นมันเป็นช่วงของการพัฒนาตน พัฒนาศักยภาพของตัวเองและพัฒนา character รูปลักษณ์ของตัวเราเองก็ได้นะคะอ่ะเรามาเริ่มดูแบบการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะ จะเป็นยังไงบ้าง Eight of Swords, Queen of Swords, Five of Pentacles, Queen of Wands ขออภัยค่ะ King of Wands นะคะ ก็คือพระราชาถือไม้เท้า โดยภาพรวมที่อาจารย์เห็นอาจารย์บอกเลยว่าเดือนนี้เนี่ยมันเป็นได้เหมือนกันว่างานเข้ามารุมตอมคุณได้ด้วยนะ <laughs> มันอาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะมีคนให้ความสนใจในเรื่องงานค่อนข้างเยอะหมายความว่าคุณเองบางคนทำงานเป็นฟรีแลนซ์อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเลยว่าคุณเองอาจจะมีศักยภาพในการทำงาน คนเองก็พยายามที่จะ ยื่นงานให้คุณ <laughs> คุณเองอาจจะรับไม่ได้ทุกงานเพราะว่างานของคุณก็ล้นอยู่แล้วนะคะ มันแปลว่าคุณยิ่งได้งานเยอะคนก็ให้ความสนใจคุณมากขึ้น ให้ความสนใจคุณเยอะขึ้น หรือแปลว่าคุณมีประสิทธิภาพในการทำงานให้กับผู้อื่นค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็รวมถึงรายได้รายรับน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน จากการที่คุณรับงานค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้อาจารย์พูดเลยนะคะคำเดียวเลยคือเหนื่อยค่ะ แต่เหนื่อยแล้วดีค่ะ เหนื่อยดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ แล้วก็อาจารย์มองว่าความเหนื่อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นยาชูกำลังนะ อย่างตัวอาจารย์เองทุกอย่างค่ะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเลี้ยงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันก็ต้องมีหนักบ้าง มีเหนื่อยบ้าง เป็นเรื่องปกติ ถ้าเราจะสบายมันก็ไม่น่าจะใช่มนุษย์นะคะ เราเองก็ต้องทำงานหาเงินเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นดีกว่าไม่มีงานทำจำไว้นะ <laughs> แล้วก็พลังงานที่ขึ้นมาถัดไปนะคะ ที่อาจารย์เห็นคือช่วงนี้อาจารย์มองว่าคุณเองจะค่อนข้าง ถ้าใครที่เป็นผู้หญิงที่ดูอาจารย์อยู่ ช่วงนี้คุณจะมีความแข็งแกร่งในความคิดค่อนข้างเยอะนะคะความแข็งแกร่งมันแปลว่าอะไรคุณกล้าตัดสินใจมากขึ้น หรือว่ามีคนมอบหมายให้คุณตัดสินใจงานเลยแบบไว้ใจคุณคุณทำเลยเลยประมาณนี้ ฉะนั้นช่วงนี้คุณจะค่อนข้างควบคุมคนอื่นอยู่ ในกรณีคุณเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้หญิงจะควบคุมได้หมดเลยนะคะ หรือมันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยมีเจ้านายผู้หญิงมาควบคุมเราก็ได้ หรือว่าให้คำแนะนำเราก็ดีนะคะ ฉะนั้นเป็นภาพรวมคือค่อนข้างดี แต่บางคนมีโอกาสที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานค่อนข้างสูงนะคะ คือมันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือมันแปลว่าไปเรียนต่อแล้วก็ทำงานในต่างประเทศได้ด้วยนะคะหรือบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางนะคะ ในเชิงที่ทำงาน ข้ามประเทศถ้าในสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นจริงๆ พลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้ส่วนมากแล้วมันแปลว่าเดินทางข้ามประเทศเราดี หรือมันแปลว่าคุณต้องทำสื่อพวกออนไลน์จะค่อนข้างดีนะคะ เป็นการเดินทางท่องโลกในอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือว่าเป็นการเดินทางระยะสั้นก็ได้ หรือมันแปลว่าคุณเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ หรือว่าเปลี่ยนแปลง ในเรื่องการงานของคุณคือย้ายบริษัทเลย หรือว่าอยู่บริษัทเดิมแต่หน้าที่การงานย้ายแผนก หรือว่า up level ให้สูงขึ้น มันแปลว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างสูงเลย หรือบางคนบอกอาจารย์คะตำแหน่งหนูเท่าเดิมแต่งานหนูค่อนข้างเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ใช่ค่ะ คืออาจารย์บอกเลยว่างานเนี้ยค่อนข้างหินนิดนึงงานเยอะนะคะ งานกองเพนเนินเลย คืองานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่มันมาอีกแล้วจ้ะบางคนอาจจะแปลว่าทำงานในบริษัทที่มันมีการ turn over ค่อนข้างสูงคือไล่พนักงานออกนะพูดตรงๆแบบนี้เลยนะคะ มันแปลว่าคุณเองอาจจะต้องรับภาระในการดูแลตรงนั้นก็ได้ แต่ในกรณีบางคนโดนว่าจ้างให้ออกจากงานนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะ พยายามหางานอะคือมันเหมือนพลังงานแบบนี้ส่วนมากแล้วมันแปลว่าคุณต้องตั้งใจหางานมากกว่านี้ มันเหมือนกับว่าเราเองต้องยื่นใบสมัครให้เยอะกว่านี้ ต้องมี connection นะคะ หรือว่าต้องมีคนช่วยเหลือถึงจะได้งานนะคะ ฉะนั้นสู้ๆกันต่อไปอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะ อาจารย์เข้าใจในสถานการณ์ บ้านเรานะคะ สถานการณ์โลกเรามันเป็นแบบนี้นะคะ แต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าคนเรามีความพยายามยังไงมันก็ได้โอเคไหมคือเราอย่าคิดว่าเราจะไม่ได้งานพลังงานด้านลบก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ให้คิดว่าเราจะได้เราจะทำได้ เรามีศักยภาพมากพอเราต้องโดนว่าจ้างแน่นอนอะไรเงี้ยคือคิดในแง่บวกอะค่ะแต่เราไม่ได้บอกให้มองโลกสวยแต่มองบนความเป็นจริงว่าเราต้องทำได้เราต้องได้นะคะเหมือนเป็นการให้กำลังใจตัวเราเองด้วยและพลังงานด้านดีๆพลังงานด้านสีขาวจะเข้ามาหาในจิตใจของเราอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็อาจารย์มองว่าถ้าคุณได้งานครั้งนี้เป็นงานที่มั่นคงแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีหรือว่าคุณเองอาจจะมีงานที่ค่อนข้างที่จะทำได้นานเลยแหละครั้งนี้ถ้าสมมติคุณได้งานนะคะสำหรับบางคนที่กำลังหางานใหม่อยู่นะคะแต่ในกรณีบางคนเนี่ยทำงานที่เดิมแล้วเบื่อนะคะคิดจะหางานใหม่ได้ไหมก็มีโอกาสได้ค่ะแต่ก็ ให้ที่ใหม่เขารับคุณเข้าทำงานก่อนที่คุณจะออกจากที่ทำงานเดิมนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะแน่นอนเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนกับว่าจะไปจะไปแต่ยังไม่ได้ไปในกรณีบางคนคิดจะลาออกจากงานที่เดิมเพื่อไปงานที่ใหม่มันเหมือนกับว่าได้แค่คิดแต่ยังไม่ได้ออกโอเคไหม แต่สำหรับบางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคือมันแปลว่าคุณวางแผนไว้นานแล้วหรือว่าคุณได้งานใหม่และได้งานที่ดีไปแล้วอันนี้โอเคนะคะแต่กรณีบางคนเนี่ยกำลังคิดอยู่มันจะยังไงดีว่าคิดไม่ตกอะไรเงี้ยว่าอาจจะไปไม่ไปดีอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าอยู่ที่เดิมไปก่อนนะคะในกรณีแบบนี้แล้วก็อาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะมีคนอุปถัมภ์มีคนค้ำชูคุณค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ ช่วงนี้อาจารย์เลยบอกว่ารักษาสุขภาพนิดนึงเพราะว่าดูลักษณะแล้วทำงานค่อนข้าง OT เยอะหรือว่าทำงานค่อนข้างหารุ่งหามค่ำในกรณีบางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกของสวยงามของประดับตกแต่งของมีกลิ่นหอมหรือเป็นกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องการพูดการเจรจาค้าขายสื่อออนไลน์ ข้าราชการงานบริษัททั่วๆไปที่มีความมั่นคงอยู่แล้วจะค่อนข้างดีแต่งานเยอะแต่ดีโอเคไหมคือคุณทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะรอดเอาตัวรอดได้ดีมากๆใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะการติดต่อสื่อสารต่างๆค่อนข้างโอเคนะคะแล้วก็ใครที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกของมีคมต่างๆนะคะสมมตินะเห็นภาพชัดเจนต้องใช้อุปกรณ์อย่างเช่นเชฟนะคะหรือว่าอาจจะเป็น อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาลก็ได้จะค่อนข้างดีและมั่นคงแล้วก็มีอีกหลากหลายอาชีพแหละค่ะที่ค่อนข้างดีนะแต่โดยภาพรวมมันแปลว่าบางคนที่ทำงานพวกฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะทำงานค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่ารับจ็อบค่อนข้างเยอะมันเหมือนกับว่าคุณเองเหมือนไม่อยากเลือกอะเอามาหมดอะแล้วบางทีบางครั้งรับเยอะเกินไปบางทีเราทำงานไม่ไหวฉะนั้นวางแผนชีวิตของคุณให้ดีมากกว่านี้นะคะแล้วมันจะรอดนะเพราะว่าดูลักษณะแล้วมันแปลว่าคุณขาดการวางแผนต้องวางแผนให้ดีกว่านี้แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นมันจะทำให้ผ่อนแรงมากยิ่งขึ้นเรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเรียนกันเลยดีกว่าค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ Eight of Swords ขึ้นมานะคะ The Magician มันแปลว่าต้องอ่านหนังสือให้เยอะกว่านี้นะคะบางคนอาจจะมีความขี้เกียจในบางครั้งนะคะแต่มันแปลว่าสุดท้ายถ้าคุณอ่านหนังสือเยอะๆคุณรอดแล้วคุณจะสำเร็จและมีโอกาสที่จะสอบผ่านและก็รวมถึงบางทีสอบเข้ามหาลัยตามที่คุณต้องการได้ในกรณีบางคนบอกว่าอาจารย์คะหนูไม่ได้มหาลัยนี้อนาคตหนูอาจจะมีโอกาสได้มหาลัยอื่นไหมจำไว้หากคุณมีความพยายามคุณก็จะได้นะคะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันเป็นแบบทางออกสุดท้ายเราจะไม่มีที่เรียนนู่นนี่อาจารย์มองว่ามันไม่จริงคุณจะต้องมีแน่นอนนะคะแต่แค่ว่าคุณต้องพยายามมากกว่านี้เพราะว่าถ้าหนึ่งดาบขึ้นมาส่วนมากแล้วอ่านยังไม่พอหรือว่าต้องอ่านให้เยอะกว่านี้คู่แข่งเยอะคุณต้องเอาชนะตัวเราเองให้ได้ก่อนที่จะชนะคนอื่นนะคะฉะนั้นมันแปลว่าอะไรอ่านหนังสือให้เยอะกว่านี้แล้วมงกุฎมันอยู่ตรงนี้มันแปลว่าคุณจะสำเร็จในอนาคตแน่นอนเพราะดูลักษณะแล้วมันแปลว่าได้สมหวังดั่งใจต้องการนะคะแต่แค่ว่าถามว่าลักษณะนี้จะมีคนช่วยเหลือไหมอาจารย์มองว่ามีมันแปลว่าคุณเองต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรือเพื่อนหรือว่าพ่อแม่ให้กำลังใจก็ได้โดยภาพรวมอาจจะโดนกดดันบ้างเล็กน้อยแต่อาจารย์คิดว่าการกดดันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ ตัวอาจารย์ที่อาจารย์คิดนะคะเพราะว่าอาจารย์มองว่าถ้าเราการเรียนเราโดนกดดันอนาคตเราเองก็จะค่อนข้างมีวัคซีนอะเหมือนเปรียบเทียบฟังว่ามันมีภูมิคุ้มกันที่ดีเราหนักมาก่อนอาจการทำงานเราอาจจะเบาลงก็ได้ฉะนั้นมันแปลว่าเป็นการสร้างเสริม <laughs> ประสบการณ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าอาจารย์มองว่าชีวิตในอนาคตเราถ้าเราทำงานมันหนักมากกว่านี้เยอะนะคะฉะนั้นก็อดทนสู้ๆนะอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะฉะนั้นบางคนที่จะเรียนต่อต่างประเทศถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นไปได้เลยเพราะว่ามันดีมากเพราะว่าดวงแบบนี้มันเหมือนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือมันแปลว่าเรียนต่อต่างประเทศเลยคุณจะได้ประสบการณ์ที่ดีมากเพราะดวงนี้มันเหมือนโคกับต่างประเทศต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาอยู่แล้วนะคะอ๋อลืมบอกใครที่ทำอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องภาษาต่างๆนะคะหรือว่าเกี่ยวกับโคกับพวกชาวต่างชาตินะคะภาษาต่างประเทศอะไรเงี้ยดีหมดเลยดีมากๆนะคะช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียวเรามาดูเรื่องการเงินกันเลยดีกว่าค่ะ Page of Pentacles ขึ้นมา Nine of Swords ขึ้นมา การเงินของคุณโอเคมากนะคะแต่ก็มันเหมือนกับว่ามีความระแวงในเรื่องการเงินนิดหน่อยเท่านั้นเองบางคนเนี่ยเหมือนพยายามที่จะขายที่ดินขายรถขายอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันอาจจะได้ยากนิดนึงนะคะมันเหมือนกว่าจะได้มันก็หืดขึ้นคออ่ะค่อยๆใช้เวลากับมันละกันแต่โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่าช่วงนี้การเงินของคุณไม่ถือว่าแย่ถือว่าดีเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็มีออกไปเรื่อยๆแล้วก็พลังงานที่ขึ้นแบบนี้มันแปลว่าคุณเองเนี่ยเหมือนมีบางอย่างที่แก้ไขไม่ได้ในเรื่องการเงินมันอาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะโดนหยิบยืมตังไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่มาคืนเราอย่างเงี้ยมันก็จะมีความทุกข์เกิดขึ้นแหละแต่ก็จำไว้ว่าเราให้เขาหยิบยืมเองด้วยแต่บางทีบางครั้งต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องไปเซ็นค้ำประกันต่างๆระมัดระวังมากๆนะคะเพราะว่าพลังงานขึ้นแบบนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการหักหลังเรื่องการโดนโกงแต่ถ้าคุณเองระมัดระวังตัวเราเองก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นนะเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางไม่ใช่งมงายนะคะแล้วก็อันเนี้ยฟ้าทุบศพขึ้นมาช่วงนี้คุณเองอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานเก่งกว่าคุณนะคะหรือว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะมีคู่แข่งก็ได้นะคะคุณเองต้องดันตัวเองขึ้นเยอะหรือว่าตัวคุณเองเนี่ย เหมือนอาจจะยึดคนใดคนหนึ่งเป็นไอดอลคุณรู้สึกว่าคุณจะทำให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการยอดที่คุณต้องการก็ได้นะคะอยากจะเป็น top sales อันนี้คือสมมติให้เห็นภาพเฉยๆนะคะหรือว่าคุณเองอาจจะแบบอยากเป็นที่หนึ่งในการทำงานหรือว่าในการหาตังค์ในกลุ่มนั้นๆอะไรเงี้ยแต่อาจารย์มองว่าคุณทำได้แต่แค่ว่าตอนนี้อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยเอาคนอื่นเป็นไอดอลได้แต่คุณให้เปรียบเทียบตัวเองในอดีตกับปัจจุบันก่อนว่าทำดีกว่าอดีตหรือยังถ้ายังทำไม่ดีก็ปรับปรุงตัวเองแต่ถ้าดีอยู่แล้วให้ continue ทำต่อแต่ไม่ต้องไปหลงระเริงกับมันเท่านั้นเองนะคะคืออาจารย์จะบอกเสมอคนเราเนี่ยอย่าพยายามคิดว่าตัวเราเองดีกว่าคนอื่นหรือว่าด้อยกว่าคนอื่นอยู่บนความพอดีแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่านี้นะคะโดยภาพรวมอีกหนึ่งอย่างอาจารย์จะบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะเสียเงินไปกับลูกนะคะค่าเรียนนะคะหรืออื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องบุตรกับลูกแต่มันเป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้คุณต้องทำบุญกับเด็กนะคะถึงจะดีก็คือเด็กพิการตาบอดเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสอันนี้คืออาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญไปเลยนะโดยปกติอาจารย์จะดูตรงท้ายคลิปเนาะแต่พลังงานขึ้นแบบนี้คืออาจารย์มองว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคนที่อายุน้อยกว่านะคะที่ด้อยโอกาสต่างๆนะคะจริงๆทำได้หลากหลายอายุแหละแต่ที่พลังงานที่ขึ้นมาณตอนนี้ที่อาจารย์เห็นทำกับเด็กแล้วจะดีนะคะ ไปทำซะ โอนเงินไปก็ได้1บาทก็คือบุญนะคะอาจารย์บอกเสมอนะถ้าเราทำด้วยใจสูงเรามาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดสนิทกันเลยดีกว่าโสดสนิทก่อนนะคะ มีโอกาสเจอใครจากผ่านออนไลน์หรือว่าสื่อโซเชียลหรือว่าเดินทางไปเจอกัน แล้วก็แลกไลน์กันก็ได้แลกพวกแบบโซเชียลมีเดียคุยกันIG Direct อะไรกันก็ว่ากันไปเนาะอาจารย์ก็ไม่รู้หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆแต่อาจารย์บอกเสมอไม่ใช่ว่าทุกแอปไว้ใจได้นะคะคุณเองต้องสแกนกรรมกันเอาเองจะดีไม่ดีมันก็อยู่ที่ดวงชะตาของเราด้วยหนึ่งส่วนว่าเราเองจะรับใครเข้ามาในจิตใจรับใครเข้ามาในชีวิตของเรานะคะอยู่ที่เราสแกนนะคะโทษคนอื่นไม่ได้นะฉะนั้นจะใช้แอปพลิเคชันในการหาคู่อะไรต่างๆดูดีๆแล้วกันอันนี้เตือนด้วยความปรารถนาดีเฉยๆแต่บางคนโชคดีก็ได้คนดีบางคนโชคร้ายก็แก้กันไปนะคะพลังงานที่ขึ้นแบบนี้อาจารย์มองว่าบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะมีชาวต่างชาติหรือเดินทางไปพบปะแฟนที่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ได้อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันเองแต่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้ช่วงนี้มันแปลว่าคุณเองเนี่ย มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างสูง เจอจากการทำงานก็ได้ เจอจากผ่านสื่อโซเชียลก็ได้ หรืออาจจะเจอจากการไปทำงานนี่แหละ แล้วก็แลกไลน์กัน มีเหตุที่ต้องทำงานร่วมกันก่อนในช่วงหนึ่งอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันไปมาเริ่มชอบกัน แต่มันแปลว่าคุณเองเนี่ย อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นเลย คุณจะเนื้อหอม จะมีคนเข้ามาชอบคุณหลากหลายคน หรือมันแปลว่าคุณเข้าไปจีบคนหลากหลายคน แล้วมีโอกาสที่จะมีคนให้ความสนใจจากเสน่ห์ที่คุณมีค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณค่อนข้างจะฮอตมากนะคะ แต่อาจารย์ก็จะบอกเสมอว่ามันอยู่ที่ตัวเราด้วย ถ้าเรามีสังคม เราไปพบปะผู้คนบ้าง ก็จะมีโอกาสที่จะเจอ หรือบางคนเจอจากสถานที่เรียนมหาลัยนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือบางคนเนี่ย คือถ้าสมมติว่าเราเองมีกำแพงที่ค่อนข้างสูงอะค่ะ คือเราเองยังไม่เปิดใจที่จะมีใครเข้ามาก็ไม่ต้องมีนะคะ ไม่ได้หมายถึงเราต้องมีเสมอไป มันอยู่ที่ตัวเราเองกำหนดด้วยนะคะ แต่พลังงานขึ้นแบบนี้ ถ้าคุณเปิดใจที่จะมีใครเข้ามา มีโอกาสสูงมากที่จะมีคนเข้ามา แต่พลังงานที่ขึ้นมา ก็แค่ได้แค่แบบจีบกันคุยกัน แต่มันยังไม่ไปเหมือนเลื่อนขั้นแบบไปอย่างอื่นนะคะ มันก็ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่มันเหมือนกับว่าคุณยังเลือกเยอะอยู่ มันแปลว่ามีคนเข้ามาแต่ตัวคุณเองอาจจะต้องเลือกอยู่ หรือว่ามันแปลว่ายังไม่โดนใจ ยังไม่ถูกชะตา ขอศึกษากันไปก่อน อันนี้ไม่ผิดถือว่าดีมาก เพราะว่าอาจารย์มองว่าอย่ารีบร้อนเลย ถ้าเราจะเลือกใครสักคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราเลือกดีๆไปเลย อย่าเลือกคนไม่ดีเข้ามาในชีวิต เพราะเราจะเป็นทุกข์นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ถ้าคนเรามันจะมีคู่มันก็มีเองแหละ แต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าการไม่มีคู่บางทีอาจจะเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ เราไม่มีความทุกข์แต่อาจจะเหงาหน่อย แต่ไม่เป็นไร หากิจกรรมอย่างอื่นทำก็ได้ค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะที่คลุมเครือไม่ค่อยชัดเจนจะเป็นยังไง ช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันนะคะ เรามาระวังเรื่องคำว่ามีอีกคนนึงเข้ามานะคะ มันแปลว่าตัวคุณเองหรือตัวเขาเองที่คุณคุยอยู่ไม่ได้คุยแค่คุณคนเดียว อาจจะมีโอกาสที่จะมีช้อยส์อื่นเพิ่ม มันไม่ผิดนะคะ ถ้าในกรณีโสดและโสดทั้งคู่ มีโอกาสที่จะคุยหลากหลายคนคุยไปเถอะ แต่ถ้าในกรณีอาจารย์ขอเตือนไว้ศีลข้อ3สำคัญมาก พลังงานขึ้นแบบนี้ให้เรามาระวังมากๆนะคะ ในเรื่องคำว่า คุณเองอาจจะไปคุยกับคนที่มีเจ้าของ คนที่มีเจ้าของเข้ามาหลอกคุณว่าโสดก็ได้นะคะ ฉะนั้นอย่าไปเป็นมือที่3ใคร ใจเขาใจเรานะคะ ไม่มีใครอยากให้ใครแย่งของเราไปหรือของเขาไป อย่าทำเด็ดขาดนะคะ เพราะพลังงานขึ้นแบบนี้ พลังงานขึ้นเตือนชัดมาก อย่าไปเป็นมือที่3ใคร ถ้ารู้แล้วถอยออกมาทันที ถ้าไม่รู้ไม่ผิดแต่ยังไงก็ตามแต่เราก็ต้องดูประวัติเขานิดนึงว่าอะไรยังไง ให้เพื่อนช่วยสแกนกรรม พ่อแม่สแกนกรรมด้วยนิดนึงนะคะ แล้วพลังงานขึ้นแบบนี้เรามาระวังช่วงนี้มีการทะเลาะกันจากการหึงหวง ยังไม่ทันได้เป็นแฟนกันเลย แต่ด้วยความที่แบบกิ๊กกักกิ๊กกักก็มีการหึงหวงเกิดขึ้น มีการทะเลาะกัน มีการไม่เข้าใจกัน เรามาระวังถึงขั้นทำร้ายร่างกายได้ อันนี้คือแค่พูดไปเฉยๆแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราใจเย็นกันนะคะ คนใดคนหนึ่งร้อนอีกคนนึงต้องเย็นทันที มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมกันนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เรามาระวังเรื่องผลประโยชน์ อย่าให้เขาหยิบยืมตังค์หรือเรา คืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินผลประโยชน์ในเรื่องการคบกันอาจารย์มองว่ามันไม่น่าจะโอเคนะคะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องตรงจุดนี้ละกันแต่อาจารย์มองว่าสถานะไม่คลุมเครือมันก็จะยังไม่คลุมเครือกันต่อไปมันเหมือนกับว่ามันยังมีบางอย่างที่มันเหมือนยังไม่สุดยังไม่ใช่ 100% หรือยังเคลียร์กันไม่จบนะคะมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัดอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละนะ ก็อาจารย์จะบอกเสมอว่าศรัทธาและบูชาความรักได้อันนี้แล้วแต่คุณแต่ต้องมีสติมากๆเท่านั้นเองเพราะเนี่ยพลังงานขึ้นเตือนมามีสติให้มากๆนะคะแล้วจะดีเอง ถัดไปนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วอาจารย์จะรวมรวบยอดไปเลยนะคะคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานช่วงนี้ให้ระมัดระวังแค่ เรื่องปัญหาเรื่องการหักหลังกันคำว่าหักหลังมันแปลว่าการโกหกการโกหกเป็นได้หลากหลายอย่างนะคะโกหกเรื่องอีกคนนึงได้ไหม มันก็ได้หรือโกหกเรื่องอื่นๆที่มันทำให้เป็นปัญหากันก็ได้ บางสิ่งบางอย่างที่แฟนเราไม่ชอบเราดันไปทำแล้วเราก็ไม่บอกเขาปกปิดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นได้หลากหลายอย่างในเรื่องคำว่าโกหกนะคะฉะนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์กันไปและพลังงานที่ขึ้นแบบนี้มันแปลว่าคุณทั้งสองคนถ้าในกรณีมีการงอนกันมันก็จะกลับมาง้อกันและหายค่ะแล้วก็รักกันมากกว่าเดิมสำหรับบางท่านที่คิดจะมีบุตรมีลูกมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกค่อนข้างสูงนะคะแต่ช่วงนี้คุณทั้งสองคนไปจากกันไม่ได้หรอกค่ะต่อให้ทะเลาะมีปัญหาอะไรกันก็จะวกกลับคืนมาไม่ไปจากกันอย่างแน่นอนนะคะมันเหมือนมีคำว่าพันธะผูกพันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไปจากกันไม่ได้ผูกพันนะคะหรือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่อาจจะแบบผ่อนนู่นผ่อนนี่ร่วมกันอยู่มีบุตรมีลูกอะไรก็ตามแต่มันทำให้คุณทั้งสองคนยังรักและยังต้องอยู่ด้วยกันแต่บางคนเนี่ยอาจจะ ความว่ารักมันจืดจางแต่กลายเป็นคำว่าผูกพันแล้วก็ได้นะคะช่วงนี้คุณทั้งสองคนต้องปรับความเข้าใจกันให้มากๆนะคะมีอะไรคุยกันเลยอย่าให้มันถึงข้ามวันข้ามคืนมันจะเป็นปัญหาได้นะคะแล้วก็พลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้ The Hermit ขึ้นมามันแปลว่าคุณทั้งสองคนจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นถึงแม้บางคนอาจจะคบกันมานานหรือเพิ่งคบอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณกำลังปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจกันมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ช่วงนี้สำหรับคนที่มีแฟนหรือมีเนี่ยแบบมีคู่แต่งงานเนี่ยให้เรามาระวังเรื่องคำว่าคนรักเก่าจะหวนกลับคืนมามันแปลได้เหมือนกันว่าคนรักเก่าเนี่ยมันเป็นได้หลากหลายมันแปลว่าคนที่คุณเคยคุยเป็นเพื่อนเก่าคนที่เคยชอบกันกลับมาคุยแต่ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเรานะคะจำไว้เสมอว่าเรามีคู่อยู่แล้วนะก็ดูกันดีๆดูกันต่อไปละกันเพราะพลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมาในกรณีที่คุณทั้งสองคนไม่ได้เลิกกันไม่ได้มีปัญหากันถึงขั้นเลิกลาหรืองอนอะไรกันนะคะหรือเก็บของออกจากบ้านลากกระเป๋านะคะเป็น1 AF นะคะไม่ใช่นะคะก็มันแปลว่าบางคนอาจจะไม่มีเหตุการณ์นี้แต่มันแปลว่ามีบางสิ่งบางอย่างหวนกลับคืนมาได้ด้วยนะคะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปละกันนะคะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันเลยดีกว่า สุขภาพของคุณนะคะช่วงนี้ปวดหลังนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องความซึมเศร้าความเครียดนะคะความวิตกจริตรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในเชิงแบบไม่อยากอยู่ทำตรงนี้แล้วอยากลาออกหรือว่าบางคนอาจจะเป็นอารมณ์แบบไม่อยากอยู่ตรงสถานการณ์ที่วุ่นวายตรงนี้แล้วอยากเดินเข้าป่าเป็นประมาณนี้อยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวเป็นลักษณะคำว่าอารมณ์ทางจิตใจได้ด้วยนะคะฉะนั้นพยายามปรับสมาธิให้กับตัวเราเองให้ได้คืออาจารย์จะบอกเสมอว่าหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะการสวดมนต์บททั่วไปหาได้ใน Google นะคะหรือว่าอาจารย์จะแปะลิงก์เอาไว้เป็นของพันทิปค่ะเป็นของพันทิปตั้งแต่ปี 2556 แล้วมั้งอาจารย์แปะไว้ให้ข้างล่างอันนี้จะเป็นบทเบสิกนะคะจะหาบทสวดบทอื่นก็หาสวดกันไปในพันทิปอันนี้คือต้องขอบคุณเจ้าของพันทิปนะอาจารย์ไม่ทราบเป็นใครนะคะเขาเรียงลำดับเอาไว้แล้วการสวดมนต์แบบเขาเรียกว่าทั่วไปชีวิตประจำวัน เราสละเวลาสัก20นาทีถึง30นาทีในการสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างการนั่งสมาธิก็สัก5-10นาทีก็ได้นะคะในกรณีบางคนบอกหนูไม่อยากสวดมนต์หนูไม่อยากนั่งสมาธิหนูทำยังไงดีคะก็หากิจกรรมอื่นที่ทำให้เกิดสมาธิสิง่ายมากบางคนอาจจะชอบวาดเขียนบางคนชอบร้องเพลงบางคนชอบปลูกต้นไม้หรือว่าพักสายตาจากสื่อโซเชียลประมาณ 1-2 ชั่วโมงไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำนะคะอย่างเช่นปลูกต้นไม้อยู่กับธรรมชาตินะคะหรือว่าคุณเองอาจจะรดน้ำต้นไม้หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าทำให้เราเกิดสมาธิและอยู่แบบอย่างสงบอ่ะ ไม่วุ่นวายกับใครอ่ะถ้าละสื่อโซเชียลได้สักพักนึงก็จะดีนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้อาจารย์มองว่า ถ้าเราไม่ปรับที่จิตใจเราอ่ะมันก็ไม่มีใครช่วยเราได้นะคะฉะนั้นสุขภาพทางจิตใจอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่คุณเองต้องเข้มแข็งนะคะในช่วงนี้แล้วก็ ช่วงนี้ปวดหลังเนี่ยก็ยืดเส้นยืดสายบ้างหรือนวดบ้างหรือว่ามันแปลว่าคุณเองต้องออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยด้วยนะคะเพื่อปรับสมดุลในร่างกายของตัวเราเองด้วยละกันนะอ่ะโอเคโดยภาพรวมขึ้นมาค่อนข้างดีนะสำหรับดวงของชาวราศีมังกรนะ เรื่องการทำบุญอาจารย์บอกไปแล้วคือทำบุญกับเด็กนะคะแต่จริงๆอย่างที่บอกเสมอนะการทำบุญเริ่มต้นจากพระในบ้านบุพการีพ่อแม่ผู้มีพระคุณหรือพ่อแม่บุญธรรมหรือใครก็ตามแต่ที่มีบุญคุณกับเราอย่าลืมว่าต้องดูแลพวกท่านก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านถ้าเราดูแลพวกท่านดีแล้วพวกท่านอิ่มแล้วเราให้เงินพวกท่านหรือว่าเราดูแลอย่างดีหรือว่าเราทำให้พวกท่านไม่แบบไม่ให้สบายใจให้เขาแต่ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นนะคะก็เราทำบุญนอกบ้านได้อาจารย์จะบอกเสมออาจารย์เข้าใจพ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ไม่ดีก็มีนะคะแต่อาจารย์มองว่าตัวอาจารย์เองอ่ะพ่อแม่เลี้ยงดูมาตลอดอาจารย์ก็จะแบบยกยอให้พ่อแม่อันดับหนึ่งคือยืนหนึ่งสำหรับตัวอาจารย์เองสิ่งถัดไปบางคนอาจจะบอกพ่อแม่หนูไม่ค่อยโอเคอ่ะเอาเป็นว่าทำเท่าที่ไหวกตัญญูเท่าที่ไหวอาจารย์ไม่ได้ว่ากันก็คือมันแล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่คนจริงๆนะคะเพราะว่าอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีด้านดำและด้านขาวนะคะเอาเป็นว่าทำเท่าที่ไหวสบายใจยังไงทำอย่างนั้นละกันสิ่งถัดมาก็ทำบุญกับเด็กคนพิการ คนยากไร้ต่างๆ หรือว่าทำบุญอย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องกับเด็กกับเดียวอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่อาจารย์แค่พูดเฉยๆว่าพลังงานที่ขึ้นมาในเดือนนี้ของคุณทำกับเด็กแล้วจะดีมากนะคะ โดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาสหรือว่าเด็กที่พิการซ้ำซ้อนต่างๆนะคะทำแบบช่วยเหลืออย่างอาจารย์จะช่วยเหลือครูเชาอะค่ะ อาจารย์เคยทำคลิปเอาไว้คุณลองไปไล่หาดูแล้วกันนะคะครูชาวลิตศาสตร์สมัยนะคะ ก็จะช่วยคนหลากหลายหมู่บ้าน มีทั้งผู้ใหญ่ดันเด็กโอ้โหเยอะมาก เยอะมากๆ เรียกว่าคนต้องการความช่วยเหลือเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็คือให้คุณลองไปหาเอาเอง เพราะว่าในรายละเอียดในคลิปอาจารย์เขียนไว้หมดแล้วว่าคุณจะติดต่อท่านยังไง ติดต่ออาจารย์ครูชาวลิตยังไง หรือว่าต้องโอนไปบัญชีอะไรยังไง เพราะอาจารย์เองอ่ะให้คุณติดต่อกันเอาเอง เพราะอาจารย์ไปแค่สะพานบุญเฉยๆนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ถ้าใครทำก็อนุโมทนาบุญด้วยละกันนะคะสำหรับคลิปวันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน245ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน245ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 ได้เลยค่ะ